สวัสดีค่ะ วันนี้มาเดินดูป่าหาเห็ดที่ต่างเมืองนะคะ ซึ่งไกลจากนิวยอร์กซิตี้ประมาณ 4 ชั่วโมงโดยรถบัสนะคะ ซึ่งเมืองนี้จะเต็มไปด้วยภูเขา ภูเขาเยอะมาก เมื่อมีภูเขาก็ต้องมีป่า จึงได้โอกาสเดินดูเห็ดเผื่อจะเจอเห็ดบางอย่างนะคะ ยังไม่คุ้นเคยกับที่นี่เพราะเพิ่งมาเป็นครั้งแรก แล้วไม่ไกลจากที่พักเดินมาประมาณไม่ถึง 10 นาทีก็ถึงเขตป่าแล้วค่ะ ถามคนที่ช่วยอัดวิดีโอให้เนี้ยเขาบอกว่าเขาไม่รู้เรื่องเห็ด แต่เขาแนะนำว่าน่าจะเป็นสักประมาณเดือนเมษคือเดือนหน้านะคะ แต่ยังไงก็ตามคนที่เขาไม่รู้คือเขาไม่รู้ วันนี้อากาศร้อน ร้อนเหมือนหน้าร้อนเลยค่ะ ขอพาเดินดูต่อไปนะคะว่าจะเจอเห็ดอะไรบ้าง แต่ที่แน่ๆนั้น ผักเสี้ยนฝรั่งเยอะมาก ป้าจะพาเดินดูเห็ดนะคะว่าจะเจอหรือไม่เจอ ขอขอบคุณทุกท่านที่แวะเข้ามาชม ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ตรงนี้เป็นที่พักแห่งใหม่ ถ้าหากย้ายมาอยู่เมืองนี้นะคะ จะพาเดินไปดูตรงป่าข้างหน้าเนี่ย ถ้ามองไปตรงนู้นจะเห็นเป็นภูเขา ที่นี่ไม่ไกลจากบัฟฟาโลเท่าไหร่นัก และไม่ไกลจากบางแห่งของเพนซิลเวเนียด้วยนะคะ นี่แหละค่ะ สภาพของเมืองเล็กๆ ที่ไม่กึ่งชนบท แล้วก็ไม่กึ่งเมือง คือเป็นเมืองขนาดเล็กค่ะ จะเดินไปดูว่าป่าอยู่ข้างหน้าน่ะ จะมีไหม อาจจะไปเจอเห็ดอะไรบ้าง ต้องขอพูดภาษากลางนะคะ เอาไว้เจอเห็ดแล้วจะพูดภาษาอีสานบ้านเราเด้อค่ะ เดินมาประมาณ เดินด้วยความเร็วธรรมดานะคะ ประมาณ 5 นาทีก็จะมาถึงตรงทางรถไฟ ซึ่งไม่แน่ใจว่าใช่ทางรถไฟอาร์มสทรัคหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจ แล้วก็จะมาเจอป่าดูสิคะนั่นน่ะ ถ้าหากเป็นป่าที่มีเห็ดน่ะ จะชอบมากเลยอ่ะ อยากจะย้ายมาอยู่เร็วๆซะด้วยซ้ำ ถ้าหมายถึงว่าตรงป่านี้มีเห็ดนะคะ ดูตามลักษณะ มองไปด้านหน้าก็จะเป็นภูเขา ตรงนู้นก็ภูเขาคือภูเขาทั้ง 4 ด้านเลยค่ะ ถ้าตอนเหนือของนิวยอร์กเนี่ยจะเต็มไปด้วยภูเขา จะพาขึ้นไปดูนะคะว่าจะเจอเห็ดอะไรบ้าง แต่ต้องหาทางขึ้นก่อน เพราะว่ามันจะเป็นบ้านคนไม่รู้ว่าเขาจะให้เดินผ่านหรือเปล่า เพราะว่าบ้านบางหลังนี้เดินผ่านสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้นะคะ เนี่ยค่ะมันจะเป็นบรรยากาศที่แตกต่างกับนิวยอร์กซิตี้โดยสิ้นเชิง <laughs> เอ๊ะเขาจะให้ผ่านเข้าไปไหมนะ ส่วนที่เห็นเนี่ยคือผักเสี้ยนค่ะ ผักเสี้ยนที่ภาษาฝรั่งเรียก garlic mustard garlic mustard <laughs> ฝรั่งจะพูดออกเสียงแบบนั้น เนี่ยค่ะ มันจะเป็นกลิ่นกระเทียม เนี่ย มันจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ เป็นพุ่มแบบเนี้ย นี่คือใบเขายังเล็กอยู่ แล้วก้านจะเป็นออกสีม่วงม่วงหน่อย แล้วใบมนๆ แต่พอโตขึ้นใบจะเป็นออกแหลม จะลอง เดินตรงนี้ ขอเดินผ่านเลยแหละ มันจะเป็นห้องเล็กๆที่คล้ายๆกับ ตรวจ สภาพรถนะคะ บ้านฝรั่งเนี่ยเดินเข้ามาสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้นะคะ อันนี้ก็เป็น กระเทียมป่า เนี่ยค่ะ มาธุระ ถ้ามีเวลาว่างมากนะ จะเก็บไปเลยแหละเนี่ย เอาไปลวกค่ะ คราวนี้จะปีนต้นผักเสี้ยนป่า เยอะมากเลย ปีนเลยค่ะ ไปดูว่าจะเจอเห็ดอะไรบ้าง ปีนค่อนข้างยาก เพราะว่ามันชันมากค่ะ ดีที่มีต้นไม้เล็กๆให้เกาะ ให้จับ ให้ใช้ยึด โอ้ นะ เอ๊ะ โห จะไปดูว่าจะมีเห็ดอะไรบ้าง มันจะต้องมีเห็ดละค่ะ เพียงแต่ว่า อุณหภูมิพอ อุ่นพอที่เห็ดชนิดต่างๆ จะออกมาหรือยัง นี่ก็เป็นปีแรกที่มา หาเห็ดในช่วงนี้ค่ะ โอ้โห นี่ ขึ้นมาถึงแล้ว น่าจะเป็นป่าของรัฐค่ะ ไม่ใช่ ป่าของ ส่วนบุคคล ถ้าใช่ส่วนบุคคลเขาจะมีป้าย เนี่ยค่ะช่วงนี้ต้องดูตามพื้น เนี่ย ขี้กวาง เนี่ยค่ะ ถ้ามีขี้กวางก็จะเจอ ผักเสี้ยนป่า โอ้ย ขออนุญาตหอบหน่อยนะคะ มาเจอน้ำแล้ว ตรงนี้จะไม่ไกลจากมหาวิทยาลัยคอเนล ในมหาวิทยาลัยคอเนล เขาจะมีชมรมเห็ดค่ะ แล้วเห็ดเขาน่ะ จะเป็นเห็ดผึ้งขาใหญ่ เหมือนกับเห็ดผึ้งทางยุโรปเลยนะคะ โห เหนื่อย ขอเดินก่อนนะคะว่า จะมีเห็ดไหมดูสินะ ป่าจะสูงขึ้นสูงขึ้นนั่นน่ะ ไม่แน่ใจว่าเป็น เห็ดเนื้อไก่หรือว่าเป็นซากเห็ดนางรม ถ้าหากเป็นช่วงนางรมเนี่ยถ้ามีขอนแบบเนี้ย จะเจอไม่ได้หมายถึงว่าเจอทุกที่นะคะบางแห่งนี่จะเจอ ดูสิมันสูงขึ้นไปแบบนั้นน่ะมันต้องมีเวลา มากจริงๆในการเดินป่าหาเห็ดโดยเฉพาะถ้า ยังหาไม่เจอเนี่ยต้องใช้เวลา นานมากนะคะในการเดินหา อันนั้นเป็นต้นเชอรี่ ที่เดินดุ่มๆเข้ามาเนี่ย ไม่รู้ว่าเป็นที่ส่วนตัวหรือเปล่านะคะแต่ว่าเขาเขียนว่า 7 a.m. จนกระทั่งถึงมืด ก็แสดงว่าไม่ห้ามให้เดินเข้ามา สุดยอดเลยนะเนี่ยถ้าหากว่าเป็นป่าที่อุดมไปด้วยเห็ดเพราะมันไม่ได้ไกลจากที่พักเลยค่ะ ไม่ต้องเสียค่ารถเลยแค่เดินมาแล้วก็ ป่าก็กว้างใหญ่ไพศาล ค่ะ มันไม่เหมือนดอกของแดนเดไลออนนะ โผล่ขึ้นมาแล้วไม่มีใบให้เห็นค่ะ ไม่มีใบมีแต่ดอกโผล่ขึ้นมา สวยจังเลย เดินต่อค่ะ อากาศร้อนมาก น้ำใต้ดินที่ไหลๆอยู่เนี่ยค่ะคือน้ำใต้ดินเมื่อกี้เนี่ยถามแล้วว่ามันมีทางรถไฟเขาบอกว่ามันไม่มีรถไฟผ่านเมืองนี้มันเป็นทางรถไฟสำหรับขนพวกวัตถุดิบ ของโรงงานอุตสาหกรรมค่ะ ไหนลองไปจับดูสิปกติสปริงนั้นเย็นเจี๊ยบเลยนะคะ นั่น ไม่เย็นเจี๊ยบเลยเพราะว่าวันนี้อากาศร้อน เนี่ยแบบนี้แหละถ้าหากปีนขึ้นไปได้เนี่ยมันจะมีเห็ดโดยเฉพาะเห็ด Black Trumpet นะคะเห็ดแตรดำนะเดินป่านานสักประมาณทั้งวันเนี่ยป้ากล้าปีนนะ กล้าปีนค่ะเนี่ยแต่ตอนนี้ไม่กล้าเพราะว่ามันทำเวลาเพราะเดี๋ยวลูกสาวป้าต้องไป ธุระ ตอนเที่ยง เห็นอย่างนี้แล้วนึกถึงน้องจูลี่น้องจูลี่เขาชอบปีนค่ะ น้องจูลี่ชอบ hiking เดินมาร้อนๆมาเจอน้ำจากสปริงน้ำใต้ดินไหลลงมานี่ชื่นใจ ร้อนมากเลยวันนี้ร้อนพอๆกับบ้านเราเลยค่ะ เห็นเห็ดยาแล้วค่ะ แสดงว่าเริ่มจะหาเห็นเห็ดต่างๆเนี่ยค่ะ ที่ค่อยลงไปเป็นตาย้านคือหยังนี่ คันย่างบ่เก่งนี่ไหลทืดๆๆๆลงไปเลยเด้อท่านน่ะ หลายดอกนะ เห็ดที่มีเจ้าของ เขาจะติดป้ายแดงๆ มีตัวหนังสือว่าโพสต์ เข้าไปบ่ได้เด้อค่ะ เพราะว่าบางคนนี่เขาเข้มงวดอีหลี แจ้งตำรวจเลยค่ะ แต่ว่าคันเหลียวเห็นเห็ดก็จะย่างเข้าไปถ่ายรูปอยู่ค่ะ <laughs> ดินชื้นชื้น แดดจ้ามันจะเหลียวบ่เห็น เบิ่งดูค่ะ ดินซุ่มอีหลีเด้ โอ้ย มาพ้อยาดีค่ะ โอ้ย พ้อยาดีจนได้ค่ะ แต่บ่เก็บ ยังจะบ่เก็บเพิ่น เพราะว่าเดี๋ยวเพิ่นก็จะใหญ่ไปหน้า เก็บไปก็ท่อเอาไปถิ่มซื่อๆ บ่มีเวลา บ่มีเวลาที่จะหั่นเพิ่นค่ะ นี่ เพิ่นจะใหญ่ไปหน้าอยู่เด้อค่ะ ดอกนี่ โอ้ย หนามกุหลาบเฮ็ดจั่งใดจ้ะ พาเบิ่งได้เนาะ พุ้นน่ะค่ะ เฮ้ย หลายอีหลีเด้ หนามราสเบอร์รี่ นี่ค่ะ พุ้นน่ะ เพิ่นออกซ้อนกันอยู่ งามหลาย จะบ่ไปจับ แบบที่น้องหลายคนบอก คันจับแล้วเน่า มันแม่นอีหลี แปลกอีหลีเด้อค่ะ นี่จะบ่จับเพิ่น เอาไว้ให้เพิ่นใหญ่ เพิ่นจะใหญ่ไปหน้าค่ะ โอ้ ทางพุ้นมีบ่น้อ ดอกใหญ่ ดอกใหญ่แล้วแข็งแรงนำเด้อค่ะ พุ้นนะ <laughs> อีกดอกหนึ่งเบิ่งดูค่ะนี่ เพิ่นงัดกาบไม้ออกใส่ล่ะ เอ้า ว่าจะเอาให้เบิ่ง เอ้า อยู่หม่องใดน้อ โอ้ยเนาะ มันราสเบอร์รี่กัน แนมเห็นบ่นอค่ะ มันจะ เนี่ยค่ะ อันขาวๆ เนี่ย เพิ่นง้าง บุ้ย แฮงหลายขนาดนะ ดันกาบไม้ง้างออก เบิ่งดูค่ะ ปล่อยให้เพิ่นดันของเพิ่นเอง ส่วนอันนี้จะใหญ่ไปหน้าบ่บุนี่ นี่ค่ะ อันนี้เป็นเปลือกโอ๊ก เห็นเท่านี้ก็ดีใจแล้วล่ะ สิย่างต่อก่อนค่ะ มักขนาดใดเบิ่งดูค่ะ มักเบิ่งเลาะเบิ่งเห็ด เก็บภาพมาให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งนำ บ่ยอมไปธุระกับลูกสาวเลย ลูกสาวเขาจะไปคณะเขาเนี่ย บ่ไปเลย ลูกโทรมาบ่ไปซ้ำค่ะ โอ้ย เบิ่งค่ะ เพิ่งจะเคยเห็นเปลือกโอ๊กที่เพิ่นร่อนออกมาเป็นกาบใหญ่ๆ จั่งซี้ คันเป็นบ้านเฮานี่เอาไปเฮ็ดฟืนได้เลยเนาะค่ะเนี่ย เบิ่งดูพุ้นน่ะ บ่แม่นน้อยๆ เบิ่งดู โอ้ย พุ้นน่ะเบิ่งดูเปลือกแต่ละเปลือกค่ะ พุ้นน่ะ บ่แม่นน้อยๆเบิ่งดูพุ้นน่ะ ปาด ปานฟืนเอาโลด หูหนูมาเกิดเนี่ยก็บ่ได้ บ่มีเห็ดเลย อยู่ต้นโอ๊กงามๆนะคะ นี่แหละสภาพป่า อันนี้ป่าของเขาเด้อค่ะ บ่แม่นป่าหลวงนะ ป่ามีเจ้าของ แต่ว่าป่ามีเจ้าของนี่ คันคนใจดีเนี่ย คิดว่าเขาบ่หวงเด้อค่ะ นอกจากพวกเขามาล่าสัตว์ในป่าเขา ตาไปเพ่งมือถือหลาย มื้อคืนนี่ก็ติดต่อ <laughs> ตัดต่อคลิปอยู่จนฮอดตี 3ค่ะ ตี 3 อันนี้ตื่นตี 5 ลองคิดเบิ่งดูค่ะ แล้วนอนต่อมาตื่น 9 โมง ดีเด้อนี่ยังออกมาเลาะป่า หาเบิ่งเห็ด หาเฮ็ดคลิปเห็ดมาฝากค่ะ มานี่บัดนี้ตามันลายๆ เห็ดบางอย่าง เห็ดหลายอย่างนี่ สีจะคล้ายกับเปลือกไม้ ใบไม้ กาบไม้ กับขี้ดิน มันตาบ่ดีอีหลีนี่ บ่เห็นเด้อค่ะ